ข้าราชการทหาร พลเรือน มาเพื่อ
ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง บูรณาการร่วมกับทหาร ฝ่ายปกครอง ตำรวจตระเวนชายแดน ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงก่อนสงกรานต์และช่วงสงกรานต์ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลที่ต้องการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางท่องเที่ยว
ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้
เดินทางกลับบ้าน รวมถึงการป้องกันการก่ออาชญากรรม และการลักลอบขนยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง พลตำรวจตรีภัทรวิชญ์ คีตโมทนียกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรม ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย การดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงสงกรานต์ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้ตำรวจทุกหน่วยดำเนินการตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย การดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงสงกรานต์ในสี่มาตรการคือมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม มาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ มาตรการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และมาตรการประชาสัมพันธ์ ซึ่งตามมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมนั้น ได้มีการระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรม ก่อนช่วงสงกรานต์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดเป้าหมายในการระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมทั่วไป เช่น ความผิดเกี่ยวกับการพนัน ยาเสพติด อาวุธปืน อาวุธสงครามเครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บุคคลตามหมายจับ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีอิทธิพล ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบเป็นต้นสำหรับการปล่อยแถวระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมนั้น ได้บูรณาการกำลังร่วมกับกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่สิบห้า ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามห้า ตรัง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตรัง ฝ่ายทหาร ฝ่ายปกครอง สำนักงานบรรเทาและสาธารณภัยจังหวัดตรัง สันติบาลแขวงทางหลวง สาธารณสุขจังหวัดตรัง ขนส่งจังหวัดตรัง ตำรวจทางหลวงตรัง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พิสูจน์หลักฐานตรัง ร่วมในพิธีปล่อยแถว ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และรัฐบาลที่ต้องการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางท่องเที่ยว เดินทางกลับบ้าน รวมถึงป้องกันการก่ออาชญากรรมและการลักลอบขนยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย ใช่ค่ะ